กลับพบกันอีกแล้วนะครับ กับคลิปนี้นะฮะก็ขอบคุณมากสำหรับคนที่เข้ามาติดตามใหม่ๆนะครับใน YouTube นะครับ ก็จะมากล่าวถึงสถานการณ์ล่าสุดหลังจากที่แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเปิดบ้าน รับการมาเยือนของนิวคาสเซิลแล้วก็ถลุงไปถึงห้าเมล็ด เท่ากับว่าตอนนี้แมนซิตี้มีประตูได้เสียที่มากกว่าลิเวอร์พูลสี่แต้ม อ่าสี่เม็ดนะครับนำลิเวอร์พูลอยู่สามแต้ม นะครับ แฟนบอลลิเวอร์พูลบางคนถึงขนาดหมดหวังแล้วบอกแล้วหมดแล้วหมดลุ้นแชมป์แล้วแต่ว่า ตราบใดที่เสียงนกหวีดนัดสุดท้ายมันยังไม่ดัง สำหรับหนูคนนี้นะครับยังมีหวังอยู่เสมอ อย่าลืมนะครับ มันอาจจะแบบซ้ำแล้วซ้ำเล่า นะฮะ แมตช์ที่แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับบุกไปเยือนเรอัลมาดริด นาทีที่แปดสิบเก้าคอมพิวเตอร์กราฟิกขึ้นมาว่าแมนซิตี้มีเปอร์เซ็นต์ที่จะเข้าไปชิงชนะเลิศ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เรอัลมาดริดมีแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั้นมันก็มีความหมาย นะครับเพราะฉะนั้นนี่ฮะอันนี้แฟนบอลแมนยู ถามได้ไหมว่าเป็นแมนมา
ล่าสุดแล้วเตะกับเตะกับอะไรนะ
ไบรตัน
ไบรตันนะฮะ
นะฮะ
ก็เป็นการห่างชั้นกับไบรตันมากเลย ซึ่ง ซึ่งเราเออลุ้นเม็ดลุ้นเม็ดห้าแหมเม็ดห้าน่าจะมา
ทำไมอ่ะ
คืออยากให้มันจบจบเลยไงอยากให้มันจบจบไป
โรโรโดทำหน้าไงโรโดทำหน้าไง
โรนัลโดพอพอเม็ดสามมาโรนัลโดตอนนี้โรนัลโดตอนนี้ ยิ้มเนี่ยยิ้มยิ้มยิ้ม เม็ดสี่โรนัลโด ในฐานะที่เป็นแฟนแมนยูนะครับไม่เอาอะไรแล้วนะครับแต่ดีใจกับลิเวอร์พูลที่คั่วทั้งหมดสี่แชมป์
แต่ ขอบคุณมากครับ
คุณสุดยอดมาก
ไม่หนูจะบอกพี่ลงว่าอย่าเพิ่งหมดหวัง เพราะว่าเรายังมองโลกในแง่ดีได้สำหรับแฟนแมนยู นะครับฤดูกาลหน้าอ่ะหนูหนูอันนี้เล่าแบบสั้นๆ
แต่ว่า
ถ้าเวสต์แฮม
ก่อนที่จะไลฟ์อันนี้นะครับไอ้ก๊กคุยกับลุงลงรอบนอกไม่ใช่ไม่อยากที่จะนั่นแล้วอ่ะคือตอนนี้สงสารใช้คำว่าสงสารแมนยูอ่ะ
เอาก็สงสารจริงๆอันนี้สงสารจริงๆสารสารภาพเลยเมื่อก่อนเนี้ยจำได้ไหมว่าเมื่อก่อนเนี้ย ตอนแมนยูยิ่งใหญ่นี่เยาะเย้ยใหญ่เลยเยาะเย้ยแบบโอ้โหเราก็กล่าวว่าเดี๋ยวถ้ามึงเดี๋ยวถ้ามึงตกต่ำมั่งเดี๋ยวเกาะรอกูมั่งเดี๋ยวกูจะเหยียบ
ตอนตอนตอนถ่ายเหยินเปเล่
เออ
ก็ไอ้เยอะเยอะไอ้ไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้เหี้ยนี่คือจะขึ้นขึ้นไอ้นี่ขึ้นจะต่อยกับลุง จะต่อยกับลุงด้วยตอนนั้นน่ะเหยิน
เรื่องแมนยูลิเวอร์พูลนี่แหละ
เหยินเปเล่ถ่ายที่ชลบุรีจะต่อยเลยอ่ะแบบว่าโมโหอะไรเงี้ยอะไรเงี้ย
ก็ จะมาเยาะเย้ยเหี้ยแล้วนะประเด็นแต่ตอนนี้เอาจริงนะหนูไม่ได้แบบไม่เคยเยาะเย้ยแมนยูนะ หนูจะให้แมนยูนะโดยเฉพาะแฟนแมนยูมองโลกในแง่ดีว่าอย่าลืมนะแมนยูคว้าทุกถ้วยบนโลกใบนี้มาแล้วแต่ถ้าเวสต์แฮมชนะนัดที่เหลือทั้งหมด ถ้าว่าเวสต์แฮมจะมีแต้มมากกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับแมนเชสเตอร์จะไปลงอยู่ที่เจ็ด
อืม
นะครับและจะได้ไปเล่นถ้วย ยูป้ายูโรป้าดูคอมเมนต์ลีก
อ่า
ยูป้ายูโรป้า
คอนเฟสเอ่อคอนเฟอเรนซ์อ่า
ยูป้ายูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีก
อ่า
ถ้วยนี้แมนยูจะเข้าไปเต็งหนึ่งและหนูภาวนาว่าขอให้แมนยูเข้าไปคว้าแชมป์พี่จะได้ทุกถ้วย บล็อกไปนี่แต่
โอเคเอ่อในใจแล้วคือปีหน้าอยากจะให้ซื้อตัวดีๆมาอย่างหลุยส์ดิอาร์ต
เออเฮ้ยหลุยส์อาร์ซื้อมาได้ไงลิเวอร์พูล
ได้ตัวแบบนี้ ไม่ใช่อยากได้แบบนี้คืออยากได้แบบนี้โอเคนะ
อ๋ออ๋อโอเคโอเค เนี่ยฮะก็อยากจะบอกว่า เอาแต่เรื่องจริงสมัยก่อนนี่ลุงลงนี่ชอบเยาะเย้ยแบบเยาะเย้ยหนูนะจนแบบเคยจะโกรธกันเคยโมโหกันเพราะเรื่องแมนยูลิเวอร์พูลเนี่ย แต่ทุกวันนี้ก็ก็ เป็นกำลังใจให้แฟนแมนยูนะครับแล้วก็หวังว่า เขาเรียกว่าอะไรจะ set zero set ศูนย์ใหม่ เอริกเทนฮากนะเทนฮาก one ฮาก two ฮาก three ฮากเดี๋ยวนี้มีเพลงเชียร์แล้วนะครับก็ขอให้ เข้ามากอบกู้สถานการณ์แมนยูได้คืออยากให้บอลมันสนุกอะเอาจริงอยากให้มันสนุกไม่ใช่ว่า แต่ก็อย่างที่บอกนะ นะฮะ ก็เป็นกำลังใจให้ยังยังเป็นหนึ่งกำลังใจให้แฟนบอลลิเวอร์พูลทุกคนยังเชื่อว่านะครับ ถ้ามันจะมีปาฏิหาริย์ หรือว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบนผืนแผ่นดินลูกหนังบนเกาะอังกฤษลิเวอร์พูลจะเป็นทีมที่สร้างปาฏิหาริย์นั้น ยังมีความเชื่อเล็กๆนะครับ ก็ คอย support ทีมตัวเองกันต่อไปนะครับไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นขออย่างเดียวอย่าด่าอย่าด่าโค้ชอย่าด่านักเตะเอ้ยตาล่าแม่งเฮ้ยแก้ตัวแล้วเวลาวันที่เขาหาชัยชนะมาให้คุณล่ะ วันที่เขายิงให้คุณล่ะ คุณเคยชื่นชมเขาไหมคุณก็ชื่นชมเขาแต่พอเขาไม่ส่งเขาอะไรคุณกลับด่าเขา support you will never walk alone เราจะเดิน กันไปด้วยกันนะเราจะเดินแบบไม่เดียวดาย นะเราจะตายเป็นหมู่คณะเหมือนแมนยูฮะ บ้าบอก